บ้านสร้างเสร็จพร้อมอยู่แต่งครบแถมเฟอร์ทั้งหลังข้างในเขาให้อะไรกันบ้างไปดูกันโรงจอดรถสามารถจอดรถได้ถึง 2 คันเลยค่ะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้เขาก็แต่งสวนน่ารักน่ารักไว้ให้แล้วด้วยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในกัน เดินเข้ามาก็จะเป็นส่วนของ living room ค่ะ ซึ่งโซฟาตรงนี้เขาจะแถมให้ห้องนี้เขาจะติดประตูกระจกรอบห้องเขาก็ยังแถมผ้าม่าน 2 ชั้นให้ด้วย ถ้าเปิดประตูกระจกรอบบ้านแทบไม่ต้องเปิดพัดลมเลยค่ะ เพราะว่าลม flow ตลอดเลย หน้าบ้านเนี่ยเขาก็จะหันทิศเหนือและทิศใต้ค่ะ ตรงนี้เป็นห้องกินข้าวค่ะ จะเชื่อมต่อกับห้อง living room เขาจะแถมโต๊ะทานอาหารอย่างนี้ค่ะ4ที่นั่ง ต่อไปจะเป็นส่วนของครัวนะคะ พื้นที่ตรงนี้ค่ะ ยังมี space เหลืออยู่ ใครจะทำเป็นมินิบาร์หรือว่าเคาน์เตอร์กาแฟก็ยังได้นะ ห้องครัวค่ะ เขาทำเป็นบานเลื่อนแบบนี้แบ่งสัดส่วนไว้อย่างชัดเจน เขาแถมเคาน์เตอร์ครัวเป็นรูปตัว L แบบนี้เลยค่ะ พร้อมกับซิงค์ล้างจานแล้วก็ตู้เก็บของด้านข้าง ในห้องครัวเขามีห้องเก็บของให้ด้วยค่ะเผื่อใครมีของเยอะนะโซนซักล้างเขาก็เทปูนไว้ให้ค่ะสัดส่วนมาถึงหลังบ้านเขาแถมปั๊มน้ำแล้วก็ถังเก็บน้ำให้ด้วยนะคะ ถัดมาจากห้อง living ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของใต้บันได เข้าไปยืนข้างในอย่างนี้ได้เลย ถัดมาจะเป็นห้องน้ำชั้นหนึ่งซึ่งเขาปูกระเบื้องให้จรดเพดาน และสุขภัณฑ์ที่นี่ใช้กระหลัดไฮไลท์ของบ้านหลังนี้ที่ทุกคนชื่นชอบมากก็คือห้องอเนกประสงค์ห้องนี้ ใช้เป็นห้องทำงาน work from home ห้องสัตว์เลี้ยง หรือห้องนอนผู้สูงอายุไม่ต้องขึ้นชั้น 2 เลยค่ะ ห้องนี้จะมีประตูกระจกเต็มบานแบบนี้ค่ะสำหรับแม่ค้าออนไลน์ สามารถมาไลฟ์สดขายของหรือแพ็คของในห้องนี้ได้เลย ห้องนอนทั้งหมดจะอยู่ชั้น 2 ชั้น 2 จะเป็นพื้นลามิเนต เดินสบายเท้า ไม่อมความร้อน ห้องแรกเป็นห้อง master bedroom ค่ะสำหรับห้องนี้เขาจะแถมเฟอร์นิเจอร์ให้แบบนี้เลย เตียงขนาด 6 ฟุต ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็ยังมีผ้าม่าน 2 ชั้นด้วยค่ะ ห้องนี้เขาจะเป็นเพดานสูงทรงจั่ว ดูปลอดโปร่งโล่งๆเลยค่ะ จะมีระเบียงค่ะ ซึ่งลมเย็นมากๆ ห้อง master จะมีห้องน้ำในตัว เขาก็จะปูกระเบื้องจนเต็มจรดเพดานเลย แบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ชักโครกจะใช้เป็นของ Kohler ค่ะ และอ่างล้างหน้าจะใช้เป็นของ Mogen ห้องต่อไปเป็นห้องนอนมาตรฐานห้องที่ 1 ค่ะ ห้องนี้เขาจะแถมเป็นเตียง 3.5 ฟุตค่ะ พร้อมกับตู้เสื้อผ้า แล้วก็ผ้าม่าน 2 ชั้น ห้องถัดมาจะเป็นห้องมาตรฐานห้องที่ 2 ค่ะ ห้องนี้เขาจะแถมเตียงขนาด 5 ฟุต พร้อมกับที่นอนเลยค่ะ แล้วก็ยังแถมตู้เสื้อผ้าพร้อมกับโต๊ะเครื่องแป้งด้วยค่ะ บ้านพื้นที่ 39.7 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 128 ตารางเมตร กับราคาเพียงแค่ 3,290,000 บาทเท่านั้น แถมเฟอร์ครบขนาดนี้ มีแค่หลังเดียวเท่านั้น รีบติดต่อมาได้เลยค่ะ